Borderless Education การศึกษาไร้พรมแดน เทคโนโลยีการสื่อสารมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างหลักๆของหลายสิ่งในโลก ส่งผลให้รูปแบบของการศึกษาในโลกของเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา แนวคิดที่ว่าการศึกษาไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน ความรู้ไม่ได้อยู่แต่ในตำรา ไม่ใช่สิ่งใหม่ โทมัส เอดิสันได้ทำนายไว้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ว่าต่อไปคนเราจะไม่ต้องใช้กระดาษทำหนังสือกันแล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดด้านการศึกษาของเพลโตผู้มีชีวิตอยู่ระหว่าง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งบอกว่าการศึกษาต้องตอบสนองความต้องการตามธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อธรรมชาติของมนุษย์เปลี่ยน การศึกษาก็ต้องเปลี่ยนตามไป ในปัจจุบัน การศึกษาระบบเดิมที่ผู้เรียนต้องพึ่งสถาบัน ต้องใช้ต้นทุนทรัพยากรและเวลามาก แต่ได้ผลลัพธ์ออกมาไม่คุ้มค่ากับการลงทุนกำลังถูกตั้งคำถามว่าควรจะดำรงอยู่ต่อไปหรือไม่ ในขณะที่แพลตฟอร์มการศึกษาแห่งอนาคตกำลังเฟื่องฟู เพราะตอบโจทย์ความต้องการในโลกยุคปัจจุบันและอนาคตได้มากกว่า ใช้ต้นทุนและทรัพยากรน้อยกว่า เปิดกว้างให้ผู้คนเข้าถึงความรู้ได้โดยมีข้อจำกัดที่น้อยกว่าหรือแทบจะไม่มีเลย ในปัจจุบันมีองค์ความรู้มากมายได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะ โดยที่ผู้เรียนไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องสมัครเรียน ไม่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยากใดๆ และมีระบบวัดผลด้วยตัวเองได้จากการทดลองปฏิบัติจริง มีการตรวจสอบคุณภาพความรู้โดยกลไกที่เป็นสาธารณะ ซึ่งเรียกว่าการรีวิว และการตัดสินว่าอะไรดีหรือไม่ดี ใครเก่งหรือไม่เก่ง ก็ไม่ถูกวัดด้วยกฎเกณฑ์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยมิติแคบๆเหมือนอย่างในอดีต โดยเฉพาะระบบการสอบแข่งขันแบบเก่าของโรงเรียน ที่ไม่สามารถชี้วัดการส่งเสริมอัจฉริยภาพอันหลากหลายที่ซ่อนอยู่ในตัวคนแต่ละคนออกมาได้ ส่วนข้อมูลความรู้ที่ไม่มีคุณภาพ ไม่น่าเชื่อถือ ไม่เป็นประโยชน์ ก็จะถูกคัดกรองทั้งจากกลไกการทำงานของปัญญาประดิษฐ์ และจากการแสดงความคิดเห็นหรือตอบรับของผู้คน นอกจากนี้ความรู้ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตซึ่งเดิมอาจจะไม่มีสอนในการศึกษาแบบเก่า ก็จะมีมากมายในแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ต่างๆ ด้วยการแบ่งปัน แลกเปลี่ยนและมีการช่วยกันต่อยอดองค์ความรู้นั้นให้พัฒนาต่อไปโดยกลุ่มผู้รู้ในสังคม ยกตัวอย่างเช่น มีคนจำนวนไม่น้อยสงสัยว่าเราจะดึงห่วงเปิดฝาขวดน้ำมันพืชยังไงไม่ให้ห่วงพลาสติกขาด เมื่อมีคนตั้งคำถามจากเรื่องง่ายๆนี้ ก็มีผู้รู้มาสอนทั้งด้วยการเขียนและการทำคลิปให้ดู มีคนสนใจอยากรู้มากมายเพราะใครๆก็มีปัญหานี้ ทำให้มียอดแชร์ออกไปในวงกว้าง องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์และเรียนรู้ได้ฟรีๆเหล่านี้มีตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างเช่นการร้อยด้ายเข้ารูเข็มให้ได้รวดเร็ว การต้มไข่ให้เป็นยางมะตูม ไปจนถึงการทำ smart farming การประกอบชิ้นส่วนปืน การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การต่อเรือ ในขณะที่องค์ความรู้ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อยุคสมัยหรืองานที่คนไม่ต้องทำเองต่อไปเพราะมีเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์มาทำแทนก็จะค่อยๆหายไป นอกจากความรู้ที่เป็นของฟรีจากการแบ่งปันแลกเปลี่ยน ยังมีองค์ความรู้ที่เป็นที่ต้องการแห่งยุคสมัย ที่สามารถนำมาขายหรือหาประโยชน์ทางธุรกิจได้ผ่านแพลตฟอร์มค้าขายองค์ความรู้ เปิดให้ผู้ที่สนใจอยากเรียนรู้ สามารถซื้อความรู้นั้นมาใช้ได้ โดยการสมัครเรียนออนไลน์ บริหารตารางการเรียนได้เองตามความสะดวก ไม่จำเป็นต้องผ่านระบบโรงเรียน ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาเดิมมาประกอบการสมัคร เด็กมอต้นที่อยากจะเรียนกฎหมายระดับมหาวิทยาลัย ก็สามารถลงเรียนวิชาที่ต้องการได้โดยไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับอายุหรือคุณวุฒิ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะทาง ข้อจำกัดเรื่องภาษาที่เคยเป็นอุปสรรคก็ผ่อนคลายลงด้วยความช่วยเหลือของเทคโนโลยีการแปลที่อำนวยความสะดวก ช่วยทลายกำแพงการเรียนรู้ให้หมดไป มีข้อมูลน่าสนใจจากเว็บไซต์ disrupt ignite dot com ที่อ้างถึงงานวิจัยของ Holon ไอ คิว ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลเทรนด์งานวิจัยการศึกษาระดับโลก เผย ห้า ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในโลกการศึกษา แห่งยุค สองพันสามสิบ ซึ่งได้มาจากการวิเคราะห์ Machine Learning ดึงเอาข้อมูล ห้าพัน จุดจากแหล่งข่าวชั้นนำทั่วโลก บวกกับการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานวิจัยต่างๆ ได้แก่ Scenario ที่หนึ่ง Education as usual สถาบันการศึกษาในแบบเดิมจะยังคงเป็นหลักในการเรียนรู้ แต่จะมีไม่น้อยที่ปิดตัวลงเพราะปรับตัวตามเทรนด์ของโลกไม่ทัน และจะมีสถาบันรูปแบบใหม่ที่เน้นทักษะอาชีพเฉพาะทาง ในรูปแบบของการร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อสร้างหลักสูตรที่เน้นทักษะในการทำงานจริง ไม่เน้นทฤษฎี และเกิดกับการจ้างงานข้ามประเทศกันมากขึ้นในรูปแบบการทำงานออนไลน์ ปัญหาความเชื่อถือก็จะหมดไปด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เข้ามาช่วยยืนยันตัวตน ตรวจสอบประวัติ และการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล Scenario ที่สอง Regional Rising นั่นหมายถึงมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตในรูปแบบกลุ่มประเทศ มีการร่วมมือกันอย่างแข็งแกร่งในภูมิภาค เช่นการร่วมตัวกันของอาเซียน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สถาบันการศึกษาในภูมิภาคเดียวกันจะร่วมมือกันปรับหลักสูตร แบ่งปันข้อมูลกัน ร่วมพัฒนามาตรฐานการอบรมครูให้เป็นสากลจนสามารถทำโปรแกรม Exchange ให้ครูหนึ่งคนสามารถสอนในหลายประเทศได้ ซึ่งนอกจากการ Exchange ครูแล้ว ยังสามารถ Exchange นักเรียนและคนทำงานให้เกิดขึ้นได้ด้วย การร่วมมือระหว่างประเทศ การใช้เทคโนโลยีมาช่วยเป็นการเรียนออนไลน์ โดยผู้เชี่ยวชาญระดับภูมิภาค นั่นหมายถึงคนเก่งหรือครูหนึ่งคนสามารถสอนได้หลายประเทศ แทนที่จะสอนอยู่ในห้องเรียนห้องเดียว การขึ้นเขาไปฝึกวิทยายุทธกับพระที่วัดเส้าหลินสามารถเปลี่ยนเป็นพระวัดเส้าหลินเปิดคอร์สสอนวิทยายุทธออนไลน์ให้คนเรียนได้ทั่วโลก นี่คือ scenario ที่สอง Scenario ที่ สาม Global Giant เป็นเรื่องธรรมดาในโลกทุนนิยมที่หากสินค้าหรือสินทรัพย์ใดเป็นที่ต้องการ ผู้ที่มีทุนมากมีอำนาจมากก็ย่อมจะมีส่วนแบ่งครอบครองตลาดมากกว่า และเมื่อความรู้หรือการศึกษาเป็นสินทรัพย์ที่โลกต้องการ เทคโนโลยีการศึกษามีความสำคัญมากในการเจาะตลาดโลก มีการคาดการณ์ว่าตลาดการศึกษาจะมีขนาด สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบ ตลาดที่จะเติบโตมากที่สุดคือในทวีปเอเชีย แอฟริกา และลาตินอเมริกา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีประชากรจำนวนมากและใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลัก ผู้เล่นรายใหญ่จะเริ่มทยอยซื้อกิจการ EdTech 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 ก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับการศึกษา รายย่อย จนในที่สุดผู้เล่นรายใหญ่สามารถให้บริการที่ครอบคลุมทุกส่วนของการเรียนรู้เชื่อมโยงกันทั้งคอร์สเรียน แพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลเรียน การวัดผล การสื่อสารและการรายงานผลการเรียน มีการร่วมมือกับบริษัทชั้นนำ สร้างโซลูชันการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ทักษะการทำงาน เป็นโซลูชันคุณภาพระดับโลก การพัฒนาการเรียนการสอนก็จะเป็นแบบ Data Driven และ Personalized มากขึ้น เพราะมีจุดข้อมูลที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น ข้อมูล Real Time ส่งให้พ่อแม่และคุณครูช่วยสอนได้ถูกจุด Scenario ที่ สี่ Peer to Peer ความเป็นไปได้ที่ผู้เรียนในยุคใหม่จะได้เลือกเรียนในสาขาที่สนใจโดยตรงแบบตัวต่อตัวกับผู้เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพตัวจริงในสาขานั้นๆ จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นผ่านระบบออนไลน์ รูปแบบนี้เหมาะกับการเรียนรู้ทักษะการทำงานของผู้ใหญ่มาก มีการรับรองคุณภาพด้วยเรตติ้งของผู้สอนซึ่งจะถูกโหวตในระบบเปิดและการออกใบรับรองใหม่ๆ เป็นการกระจายการเรียนรู้แบบกว้างขึ้นไป เพราะผู้สอนจะเป็นใครก็ได้ที่มีทักษะและประสบการณ์ในสายอาชีพนั้นจริงๆ ไม่จำเป็นต้องมาจากสถาบันแบบดั้งเดิม การเรียนการสอนจะถูกโยกจากระดับสถาบันมาเป็นระดับบุคคล ดังตัวอย่างที่เราเห็นแพลตฟอร์มหลายๆ อันที่เปิดให้คนเก่งแต่ละวงการมาเปิดสอนในรูปแบบ Master Class ซึ่งต่อไปเราอาจได้เรียนการแสดงกับดาราฮอลลีวูดที่เราชื่นชอบ หรือเรียนทำอาหารกับเชฟชื่อดังระดับโลกโดยตรง ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ Scenario ที่ ห้า Robo Revolution แนวคิดนี้เชื่อว่าต่อไป เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามามีส่วนสำคัญในการออกแบบงานศึกษาแบบ Personalize ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนมากที่สุด ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเท่าเทียมกัน แต่จะได้บทเรียนต่างกันตามระดับความรู้ความเข้าใจของแต่ละคน ครูจะต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนมาเป็นผู้ดูแลให้คำแนะนำ รูปแบบการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เช่นกัน คือเรียนผ่านระบบ แต่มี Career Coach คอยช่วย จะมีคนวัยทำงานหลายคนต้องตกงานจากหุ่นยนต์ก็จริง แต่ก็คาดการณ์ว่าจะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นกัน ถ้าคนไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เทรนด์ทั้ง ห้า แบบที่คาดการไว้นี้จะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไปได้ในโลกของการเรียนรู้แบบไร้พรมแดน ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าความรู้จะไม่ใช่สิ่งที่โลกขาดแคลนอีกต่อไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการปลูกฝังทัศนคติหรือการกำหนด mindset ของผู้คนให้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ และพร้อมปรับตัวเปิดใจในการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตอย่างที่เรียกกันว่า lifetime learning ก็จะช่วยให้เรามีสติปัญญามีทักษะที่สามารถเอาตัวรอดและประสบความสำเร็จได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่หยุดนิ่ง